ในโลกใบนี้เต็มไปด้วย AI ไม่ว่าจะทางไหน ขนาดร้านชาบูยังมีหุ่นยนต์ AI มาส่งอาหารเลย แต่ในชีวิตประจำวันของเราจริงๆ เราก็ยังต้องการ AI คอยช่วย โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาอย่างเรา ที่ได้งานมาแต่สมองไม่ทำงาน ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือ AI ที่จะสามารถช่วยเราคิด วิเคราะห์ แยกแยะ นั่นก็คือ Chat gpt สิ่งที่ไม่ว่าจะอยู่ปีหนึ่งหรือปีสี่อยากรู้แม้กระทั่งการเจริญเติบโตของแลคโตบาซิลัส หรือจะวิจัยสุดร้าย Chat gpt ก็สามารถจัดให้คุณได้ตามคำขอ แต่ก่อนที่จะไปคุยเรื่อง Chat gpt เรามาทำความรู้จักกับคำว่า AI ก่อนดีกว่า AI ย่อมาจากคำว่า Artificial Intelligence ปัญญาประดิษฐ์ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้เครื่องมือคอมพิวเตอร์ในการจำลองความคิด และพฤติกรรมที่มนุษย์ทำได้ เพื่อทำให้คอมพิวเตอร์สามารถทำงานและตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้มากขึ้น และประเภทของ AI นั่นก็ยังมีปัญญาประดิษฐ์เชิงแคบ หรือ เอ เอ็น ไอ เอ ไอ ประเภทนี้ออกแบบมาเพื่อทำงานเฉพาะด้าน ถูกจำกัดไว้ในโดเมนแคบ ขาดข้อมูลทั่วไป เช่น Siri หรือ Alexa ระบบแนะนำ หรือระบบจดจำภาพ ต่อไปปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปหรือ เอ จี ไอ มีเป้าหมายเพื่อให้มีสติปัญญาและความสามารถในการรับรู้ในระดับเดียวกับมนุษย์ หมายถึงระบบ AI ที่สามารถเข้าใจ เรียนรู้ และนำความรู้ไปใช้ในโดเมนต่างๆ เอ จี ไอ จะมีความสามารถในการคิดในเชิงนามธรรม ให้เหตุผล วางแผน แก้ปัญหา และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ปัจจุบัน เอ จี ไอ ก็ยังเป็นแนวคิดทางทฤษฎี และยังไม่ได้รับการตระหนักอย่างสมบูรณ์ และอย่างสุดท้ายปัญญาประดิษฐ์แบบเข้ม หรือ เอ เอส ไอ เป็นรูปแบบสมมติฐานของ AI ที่เหนือกว่าสติปัญญาของมนุษย์ในแทบทุกด้าน มันแสดงถึงระบบ AI ที่ฉลาดและมีความสามารถมากกว่าสมองของมนุษย์ที่ฉลาดที่สุด เอ เอส ไอ ยังมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับปัญหาที่ซับซ้อน แสดงความคิดสร้างสรรค์ และมีความสามารถในการปรับปรุงตัวเอง ซึ่งนำไปสู่การเติบโตทางสติปัญญาแบบทวีคูณ เอ เอส ไอ ยังคงเป็นหัวข้อของการเก็งกำไรและการสำรวจในด้านการวิจัย AI และยังไม่ประสบผลความสำเร็จ เอาละเอาละเรามาต่อกันที่ Chat gpt กันดีกว่า Chat gpt ย่อมาจาก Generative Pre-trained Transformers เป็นโคตรปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงที่สามารถตอบสนองเราอย่างกับว่ามันเป็นมนุษย์คนหนึ่งเลยล่ะ และ Chat gpt จะทำงานโดยโครงข่ายประสาทเทียมขนาดใหญ่ เปรียบเสมือนสมองกลที่ได้รับการฝึกให้เข้าใจและตอบข้อความเหมือนมีด็อกเตอร์ระดับเทพมาตอบเลยล่ะ อืม แต่มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ มันก็ยังมีอ่องๆเออๆบ้างนะ <laughs> แต่โดยทั่วไปพวกเราก็แค่ให้ Chat gpt ช่วยในการหาคำตอบในสิ่งที่เราอยากรู้ แต่ Chat gpt นั้นก็ยังสามารถที่จะเขียนเว็บเขียนโค้ดอย่างง่ายให้เราได้ด้วย อืม ช่วยคิดชื่อลูกก็ยังได้ด้วยนะ แต่คงไม่มีใครทำหรอก แต่ยังไงประเด็นจริงๆของเราคงก็คือการหาคำตอบในสิ่งที่เราอยากรู้ Chat gpt ก็เป็นอีกหนึ่งในหนทางที่จะช่วยให้ใช้ชีวิตในประจำวันได้สะดวกยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น แล้วก็อืมยิ่งขึ้นนะนะ แต่เราก็อย่าไปยึดติดกับ AI มากจนไม่พยายามที่จะหาหรือทำอะไรเลย แล้ววันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะนอกจาก
โอ้ Chat gpt เนี่ยมันโคตรเจ๋งเลยอะครับ